ในขณะเดียวกันเรื่องของรายละเอียดของคดีกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ทางด้านของผู้การเต่าพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองก็ออกมาพูดถึงคดีนี้ โดยเฉพาะประเด็นที่เหมือนสังคมเข้าใจผิดกัน แล้วก็มีการนำเสนอมาก่อนหน้านี้ เรื่องของคนกลางใช่ไหมที่ถูกระบุว่าเป็นคนพาอธิบดี แล้วก็ภรรยาไปหา บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ายืนยันเลยเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจรุลเกียรติบอกเลยนะคะว่าคุณธนดลที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ไม่ใช่ที่ปรึกษาหมูเป็นคนละคนกัน ยืนยันแบบนี้เลย แล้วย้ำชัดว่าคนที่ชื่อหมูจริงๆเนี่ยชื่อจริงชื่อว่าสุธีเป็นที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรนะคะ แล้วย้ำด้วยว่าในหมูไม่ได้มีบทบาทอะไรในคดี แต่มีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นในกระทรวงเกษตร เชื่อว่าฝากฝั่งของผู้บังคับบัญชาให้ไปเคลียร์ปัญหา ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็คงอยากแค่ให้เคลียร์ให้จบ แต่ว่าไม่ได้ดูในรายละเอียดว่าจะไปดำเนินการยังไง ซึ่งภรรยาของอธิบดียืนยันกับตำรวจแล้วด้วย ว่าฝั่งของในหมูเนี่ยไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการตบทรัพย์ที่เกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทางด้านผู้การเต่าบอกนะคะตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อ คงต้องมีการขยายผล หลังจากนี้น่าจะเชิญในหมูนี่แหละ เข้ามาให้ปากคำในสำนวนด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องของรายละเอียดในการเจรจาย้อนไปพฤศจิกายนปี 66 ว่าท้ายที่สุดแล้วมันมีการจ่ายเงินหรือเปล่าเนี่ยปรากฏว่าผู้การเต่าเมื่อวานนี้บอกว่าขอสงวนประเด็นนี้เอาไว้ก่อน ขอยังไม่ตอบคำถามนี้ แต่ยืนยันซ้ำนะคะเป็นครั้งที่2ว่าคุณธนดลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดี แต่ได้รับความไว้วางใจจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ให้เป็นคนมาตรวจสอบเรื่องนี้ โดยเชื่อว่าคุณธนดลเองน่าจะมีข้อมูลที่จะนำมาพูดคุยกับตัวของผู้การเต่าด้วยในขณะเดียวกันยังมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่านอกจากกรณีของอธิบดีกรมการข้าวคุณผู้ชม ปรากฏว่าล่าสุดมีข้าราชการการเมืองที่มีชื่อเสียงประสานติดต่อเข้ามาจะมาเจอผู้การเต่าแจ้งความค่ะหลังจากที่ถูกกลุ่มของคุณศรีสุวรรณเรียกรับผลประโยชน์ในลักษณะเดียวกัน แต่ผู้การเต่ายังไม่ระบุรายละเอียดนะเดี๋ยวคงรอคุยกันก่อนน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ส่วนกรณีที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีกรมการข้าวที่มีความกังวลเรื่องของเจ๋งดอกจิกถูกปลดในเดือนธันวาคม 66 จะไม่เข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐขณะเรียกรับผลประโยชน์เดี๋ยวข้อหาจะอ่อนลงหรือเปล่า ทางด้านของผู้การเต่ายอมรับค่ะว่าถ้ามีการสั่งปลดก่อนเรียกรับผลประโยชน์จริงก็จะไม่เข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แต่เบื้องต้นก็ยังไม่มีคำสั่งปลดออกมาเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามขบวนการนี้มีคนที่เข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแน่ๆที่เรียกรับผลประโยชน์ด้วยฟังเสียงผู้การเต่าค่ะ
ก็มันเป็นพฤติการเกี่ยวโยงกันมาเป็นผู้สนับสนุนไปถ้าไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานมันก็เป็นผู้สนับสนุนไป คุณตูนก็เป็นเจ้าพนักงานไปเข้าใจไหม ก็ท่านเอง เราเจ้าหน้าที่กำลังขอเอกสาร นะครับเราต้องการข้อเท็จจริงนะครับในเมื่อท่านยืนยัน เราสิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราไปสู้กันในศาล นะครับว่าใครของจริงหรือใครของไม่จริง เรามั่นใจในพยานหลักฐานเรา นะครับแล้วเรายังไม่เห็นเอกสารที่มีการยกเลิกเดี๋ยวถ้ามีการยกเลิกเราก็ต้องมีการทำหน้าที่ในการตรวจสอบอีก คงไม่หยุดว่ายกเลิกแล้วก็ไปเชื่อหนังสือใบเดียวผมยืนยันว่าผมจะตรวจสอบ สถานะนี้ต่อด้วย
เมื่อวานนี้นักข่าวถามผู้การเต่าเลยคุณบิงผู้ชมการทำคดีนี้กลัวนะว่าจะเป็นการล้มยักษ์หรือเปล่าเพราะว่ามันเริ่มมีกระแสข่าวว่ามีคนโทรมาเบรกทางฝั่งที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีแล้วผู้การเต่าบอกไม่กลัวแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าต้องใช้คำว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่ารูปปั้นยักษ์หน้าบก.ปปป.ว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็บอกว่าอยากจะเจอหัวหน้ายักษ์เพราะเชื่อว่ายักษ์จะตัวใหญ่แค่ไหนยังไงก็สู้ความจริงไม่ได้ค่ะ
นี่ไงยักษ์อยู่นี่ไง ยักษ์ตัวนั้นเล็กกว่ายักษ์ตัวนี้รับประกันว่าสู้ยักษ์ตัวนี้ไม่ได้แน่นะวันนั้นเขาเจอเขาก็คงก็ฝันผวาไปแล้ว นั่นหน้ายักษ์แต่นี่ยักษ์ทั้งตัว
เขาอาจจะมีหัวหน้ายักษ์นะพี่
โอ้อยากเจอ นะอยากเจอนะ
คุณผู้ชมจริงๆแล้วก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เนี่ยผู้การเต่าบอกกับสื่อมวลชนด้วยนะย้ายจุดมาให้สัมภาษณ์ที่บริเวณรูปปั้นยักษ์หน้าลิฟต์โดยบอกว่าครั้งนี้รบกับยักษ์แต่รับประกันว่ายักษ์ที่สู้ตัวเล็กกว่ารูปปั้นและถ้าเกิดมีหัวหน้ายักษ์เนี่ยนะคะบอกเลยว่าอยากเจอว่ายักษ์จะตัวใหญ่แค่ไหนส่วนคดีนี้ท้ายที่สุดจะเข้าข่ายพรบฟอกเงินหรือเปล่าทางด้านผู้การเต่าบอกว่าหลังจากนี้คงต้องคุยรายละเอียดกับพนักงานสอบสวนก่อนนะคะ